อันดับแรกก่อนเราเปิด COM เซเว่น มาครั้งแรกนะคุณเห็นว่าให้ราคามันมีการ sideway down นะพยายามจะหาทิศทางตรงกันข้าม ถ้ามันเป็น side sideway down พยายามมันเริ่มขึ้นจากตำแหน่งไหนมา เราจะเริ่มไล่ sequence ตำแหน่งนั้น อ่าเราก็เริ่มแล้วอ๋อเนี่ยเริ่มขึ้นตรงนี้มาทำไมถึงรู้ว่าตรงนี้เริ่มขึ้นเพราะว่าก่อนหน้ามันก็ลงมา เราถึงรู้ว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งเริ่มขึ้นตำแหน่งแรกที่คุณเห็นว่าเริ่มขึ้นมาเนี่ยคุณก็ mark low ตำแหน่งแรกเอาไว้เลยนะครับยังไงก็จะเป็น low นี้แน่ๆนะครับ เห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน overbought ตำแหน่งบริเวณนี้ high นี้เป็น high ที่มีนัยยะแน่นอนนะครับอ่าคุณก็ mark ไว้ก่อนนะครับทำไมเราถึงรู้ว่า high นี้เป็น high ที่มีนัยยะ ก็เพราะว่ามันเกิดสัญญาณ oversold ให้เราเห็นไง แสดงว่า cycle นี้มันจบรอบแล้วคือ oversold overbought และ oversold แต่แต่ถึงผมจะบอกว่าถ้าเกิดตรงนี้อ่ะกลับกันนะ ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ oversold สิ ฟังนะครับ ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ oversold สิ แล้วไม่มี oversold เกิดขึ้นมาเลยนะครับ high เนี้ยจะไม่ใช่ high ที่มีนัยยะ มันต้องเป็น move high ด้านบนตรงนี้ แต่พอมัน oversold เสร็จปุ๊บ คุณได้รอบแล้วครับว่า oversold overbought oversold ได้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 รอบของมันแล้ว คุณก็ mark ตำแหน่งนี้เอาไว้นะครับ อืมนะ เมื่อหา oversold ก็ต้องหาสัญญาณ overbought ถัดไปใช่ไหมค่อยๆได้ทีละ step นะ เห็นไหมครับว่ามีสัญญาณ overbought เกิดขึ้นตรงนี้ เราจะไม่สนใจที่ oversold ซ้ำกันแล้วนะ เราจะหา next overbought ทันทีนะครับ เมื่อคุณได้ oversold แล้วให้หา next overbought ทันที ตำแหน่งบริเวณนี้ คือตำแหน่งที่เกิดสัญญาณ overbought อ่ะ คุณอาจจะ mark ไว้ก่อนก็ได้ อ่า ฉันเจอแน่แล้ว งั้นก็เราจะเริ่มวางกับนี้ก่อน แต่คุณสังเกตไหมครับว่า มันก็ยัง overbought ชนไปเรื่อยๆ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 แล้วก็มา oversold ตำแหน่งนี้ แสดงว่าอะไรครับ จาก oversold overbought และ oversold cycle ของมันก็เลยเป็น oversold overbought แล้วก็ oversold ตำแหน่งนี้ใช่ไหมอ่ะคุณก็ mark ว่า high ที่มีนัยคือตำแหน่งนี้นะอ่ะถัดไปครับ คุณอาจจะ mark เห็นว่าเฮ้ยมัน oversold แล้วนี่อ่ะเอามาวางนี้ก่อนได้ไหมได้ แต่ผมจะบอกคุณว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าอะไรครับ เรายังตอบไม่ได้เลยครับว่า oversold เนี่ย มันจบหรือยัง มันอาจจะ oversold แล้ว oversold อีกต่อไปเรื่อยๆก็ได้ งั้นตำแหน่งเนี้ยเราจึงจะต้องรอให้เกิดสัญญาณ conflict ฝั่งตรงข้ามคือ overbought ก่อน แปลว่าณตำแหน่งเนี้ยต่อให้คุณวางสมมุตินะครับ ต่อให้คุณวางตำแหน่งนี้นะ เกิดวันพรุ่งนี้ ไม่ได้ไปแช่งหุ้นตัวนี้นะ เพราะหุ้นดีด้วย <laughs> เป็นหุ้นที่ดีด้วย <laughs> เกิดวันพรุ่งนี้ oversold อีก หลายคนบอกอย่าไปแช่งเขานะครับ เกิดพรุ่งนี้วัน oversold อีก แล้วราคาต่ำลงมาอีก ต่ำกว่า low นี่อีกก็แสดงว่าคุณก็ต้อง move low เนี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ยังไม่เจอสัญญาณฝั่ง overbought ฝั่งตรงข้ามไง ผมถึงบอกว่า oversold เนี้ยไอ้ low เนี้ยยังไม่จบและยังตอบไม่ได้ว่าเป็น low สุดท้ายหรือยัง แต่เราจะรู้ว่า low นี้เป็น low สุดท้ายแน่ ๆแล้ว เมื่อคุณเห็นเขามาเกิดสัญญาณ overbought ที่เกิดขึ้นมา พอ overbought เสร็จปุ๊บ เราจะรู้ทันทีไงครับว่า อ๋อ Cycle ตรงนี้มัน overbought แล้วนะ แสดงว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง low ที่มีนัยยะทันที เราก็เลย move ตามหลักทฤษฎีของดาวได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ยก high ยก low เกิดขึ้น แต่ตรงนี้ย้ำนะครับ ยังไม่เกิด จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมี overbought ขึ้นมา เราถึงจะบอกว่าไอ้ low นี้เป็น low ที่มีนัยยะ อ่า งั้น ถ้าผมบอกว่าณตอนนี้ยังหา low ถัดไปไม่เจอเนี่ย ผมก็คงจะต้องบอกทุกคนว่าแนวที่มีนัยยะของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่บริเวณเส้น up trend line เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมครับว่าตัว COM7 อาจจะ zigzag down ลงมาเรื่อยๆ ดูนะครับ ดูดูผมวาดนะ เป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาจะ zigzag down มาอย่างนี้ โดยที่ อาร์ เอส ไอ ไม่ overbought เลยนะ ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ดีดตัวขึ้นมาแรงๆ และ อาร์ เอส ไอ overbought พอ อาร์ เอส ไอ overbought ตำแหน่งนี้ปุ๊บ แสดงว่าเราได้อะไรแล้วครับทุกคน เราได้แล้วครับ เราได้ low แล้วก็คือตำแหน่งนี้นี่เอง มันก็เลยเป็นการยก low ก่อนหน้ามาเป็น low ตำแหน่งนี้เป็นการ move ขึ้นมานะครับเนี่ย คือพูดง่ายคือตอนนี้คุณต้องรอเห็นเขา overbought ก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่า อ๋อ นี่แหละ low ที่อยู่มีระยะตรงไหนต้องเห็น overbought ก่อนนะอ่า ประมาณนี้โจทย์นี้ดีนะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัด แต่ว่าทำให้ถ้าเกิดคุณเข้าใจแล้วเนี่ย คุณจะตีโจทย์อย่างเงี้ยได้เรื่อยๆเลย แล้วก็คุณจะเข้าใจคำว่ายก low ยก high ที่เกิดขึ้นใน cycle ของราคาได้นะครับ